สวัสดีครับกับผมนายพลกฤต สินทรัพย์นะครับผมวันนี้นะครับเราก็ผมก็จะมา วันนี้ผมจะมานำเสนอโปรแกรมในแอปพลิเคชัน ที่ชื่อว่า ไอ ดี Card สองพันยี่สิบสอง นะครับผมก็เป็นโปรแกรมที่ผมตั้งขึ้นมาเองนะครับผม ก็ขั้นตอนแรกนะครับผมผมได้ ทำการออกแบบคิดค้นมาก่อนล่วงหน้าแล้วนะครับผมผมก็ดาวน์โหลดมาจากไฟล์ ที่มาจาก ดับเบิลยู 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 MIT Inverter นะครับผม ก็ ไฟล์นี้มันเป็นนามสกุลของ เอ พี เค นะครับผมก็เป็นนามสกุลของระบบ Android นะครับผมแต่ผมก็ บอกไว้ก่อนนะครับว่าไฟล์ดาวน์โหลดนี้ไม่รู้ว่าใช้ได้กับโปรแกรมปฏิบัติการ iOS หรือเปล่านะครับผม เพราะเพราะตอนนี้นะครับผมใช้ในระบบปฏิบัติการ Android นะครับผมก็โอเคพอดาวน์โหลดเสร็จติดตั้ง จากตรงนั้นเรียบร้อยแล้วก็ เราก็ติดตั้ง ให้เรียบร้อยให้เสร็จเลยนะครับผมแล้วก็ เราก็มาเปิดแอปนี้ขึ้นมาเลยครับผม โอเคก็ พอเราเปิดแอปนี้หน้านี้ขึ้นมามันก็จะขึ้นหน้าหลักของระบบนะครับก็ มันก็จะให้ระบบก็มันจะให้ ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบก่อนนะครับผมดังนั้นนะครับในที่นี้นะครับผมก็ได้ลงโปรแกรมบันทึกไว้สำหรับจะใช้งานไว้แล้วนะครับผม ก็ผมได้บันทึกเอาไว้แล้วนะครับก็หนึ่งเลยก็คือ user ก็รหัสบัตร ประชาชนสิบสามหลักนะครับผม ส่วน password อะไรก็ คุณต้องจำให้ได้นะครับผม ผมก็ตั้ง password เอาไว้แล้วนะครับผมก็ โอเคนะครับถ้าไม่ติดปัญหาอะไรตรงนี้ก็กดล็อกอินได้เลยนะครับผมถ้าจะลืมรหัสผ่านก็กดได้ตรงนี้นะครับผม แต่จำรหัสผ่านก็กดได้เหมือนกันนะครับผม ก็ เมื่อล็อกอินสำเร็จหรือถูกต้องระบบจะ ระบบจะเด้งมาสู่หน้าแรกนะครับผมเมื่อกี้มันเป็นหน้าหลักนะครับผม ก็มันจะเข้ามาสู่หน้าแรกนะครับผมโอเคผมก็สามารถดูบัตรประชาชนได้นะครับตาม คือมันจะมีเมนูสามเมนูนะผมก็คือหนึ่งก็สามารถดูบัตรประชาชนของผมได้นะครับแล้วก็ ข้อมูลส่วนตัวมันก็จะลิงก์เข้าสู่จิ๊บจิ๊บข้อมูลส่วนตัวของบัตรประชาชนนะครับผม ก็ แต่ส่วน เอส โอ เอส นะครับที่ศูนย์ขอความช่วยเหลือก็ อันนี้ผม ยัง คือยังติดต่อไม่ได้นะครับผมเพราะ ก็คือตอนนี้ก็กำลังปรับเปลี่ยนแก้ไขไปเรื่อยๆนะครับผมผมก็ ในฐานะที่ผู้สร้างซอฟต์แวร์นี้ก็ ผมจะไม่หยุดพอแค่นี้นะครับผม ผมก็พัฒนาต่อไป ให้ดีไปเรื่อยๆนะครับ ก็หน้ารูปบัตรพอกดเข้าไปก็มันก็โชว์บัตรของเราในแบบออนไลน์ที่ทันสมัยมากขึ้นนะครับผม นะครับผมก็ ก็เหมือนกันเอ่อก็ ข้อมูลส่วนตัวก็เหมือนกันแค่ข้อมูลแบบ ก็เรียกว่า เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่จะขอความช่วยเหลือได้นะครับผม ก็ข้อมูล เอส โอ เอส เอส โอ เอส นี้ก็เหมือนกันที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับ ก็ยัง ติดต่ออะไรไม่ได้นะครับผม นะครับ แต่ถ้าเกิดติดต่ออะไรได้ก็มันก็ติดต่อไปยังสำนักงานโดยตรงเลยนะครับผม ก็ แอปพลิเคชันนี้นะครับผมก็ผมก็คิดอยู่มานานนะครับว่าจะทำแบบนี้นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเริ่มจากตรงไหนต้องเสียตังค์หรือเปล่า จะเริ่มต้นตรงไหน แต่ผมก็ขอบขอขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับผมก็ที่มาเรียนที่นี่นะครับผมผมก็ รู้เลยว่าโอเค อ๋อมันง่ายนี่เองทำแค่นี้นี่เองก็โอเคนะครับผม ก็ ผมก็นำเสนอ อยากจะพัฒนาต่อเนื่อง ผมไม่หยุดพัฒนาโปรแกรมนี้แน่นอนนะครับผม ผมพัฒนาต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ก็ สุดท้ายนี้แล้วก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็วันนี้ผมก็นำเสนอแอปนี้ ไม่มีอะไรแล้วก็ผมขอจบเพียงนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ